Yo sup guys สวัสดีชาวไมครับทุกคนนะครับ วันนี้ เราก็อยู่กับผม DakieGamer นะครับ ใน map Island Survival เอาชีวิตรอดในเกาะร้างกลางทะเล นะครับ วันนี้นะครับ ก็เป็น part ที่ เท่าไหร่วะ part ที่9หรือ part ที่8วะ part ที่9เออ part ที่9ครับ ก็วันนี้ก็อยู่กันใน part ที่9นะครับ วันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับ quest นะฮะ เป็นการทำคลิปสอนการทำ spawn monster นะครับ ก็เดี๋ยวมาอธิบายหลักการเกิดของ monster กันก่อนนะครับ ก็คือ monster จะเกิดห่างจาก player ก็คือผู้เล่นเรานี่แหละ นะครับ ประมาณ 32 บล็อกนะครับ ก็คือถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้ มอนก็จะเกิดณจุดตรงนู้นนะครับ มันคือหลักการของ Minecraft นั่นเองนะฮะ โอเคครับ หลักการก็ประมาณนี้นะฮะ เราก็ต้องเลือกจุดทำเลที่เราจะทำระบบสังหารตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำ Creeper tower กันตรงนู้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปนอนกันก่อนดีกว่า นอนบ้านใหม่นะครับ อู้บ้านใหม่ ยังตกแต่งไม่เสร็จนะฮะ โอเค ที่นอนเป็นเตียงคู่นะครับ แต่ว่านอนคนเดียว เดี๋ยวไว้ วันไหนมีคู่เดี๋ยวมานอนให้ดู นะครับ โอเค นอนเลยดีกว่า อาจจะได้เห็นนอนคู่กับ ฮีโร่บายก็เป็นได้นะครับ เพราะว่า ยังไงล่ะ โอเค กระตุกนิดหน่อย นะฮะผมก็มีเรื่องราวใหม่มาอัปเดตนะครับ ก็คือ มี คอมเมนต์นะครับจาก น้องๆนะครับว่า ป้ายภาษาไทยนะครับทำให้เครื่อง lag ผมก็พิสูจน์แล้วครับ เป็นเรื่องจริงฮะ ทำให้ lag จริงๆครับ ตอนนี้ผมลื่นขึ้นเยอะเลยครับแบบลื่นขึ้นเยอะมากครับ เพราะป้ายอันเดียวครับ ป้ายภาษาไทยที่เขียนว่าบ้านใต้ดินตรงนี้ นะฮะเป็นป้ายภาษาไทย นะครับทำให้เครื่อง lag 0.9.5 นะครับ ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลย ก็ต้องขอขอบคุณน้องนะครับซีโร่ เอ้ยโซโล่ อุ้ยใจเย็น Creeper 2เลยครับ Creeper 2เลยครับ ไหนมางัดสิ จะงัดเหรอ จะงัดเหรอ มึงจะงัด ใจเย็น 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 เกือบระเบิด เดี๋ยวผมขอไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็คือ cobblestone นะฮะ คือได้ cobblestone มาเยอะมาก ได้จากการไปขุดหาทองนั่นเอง คือเราต้องการทองในการไปนรก แต่ก็ยังหาได้ยังไม่ครบ แล้วก็หาเพชรอีก โอ้โห เควสช่างยากเหลือเกิน แต่ก็จะทำให้ดีที่สุด จะพยายามทำให้สำเร็จนะครับ เอาหินไปเยอะๆเลย โอเค เดี๋ยวขอเอา bucket ไปสักอีกหนึ่งอัน bucket โอเค รู้สึกลื่นขึ้นเยอะมากนะครับ รู้สึกมีความสุข ต้องขอขอบคุณน้องซีโร่เกมเมอร์มากนะครับสำหรับคำแนะนำดีๆนะสำหรับใครที่มีคำแนะนำอะไร ก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมนะครับ เราก็สร้างแบบนี้นะฮะสำหรับวิธีการสร้าง เราก็สร้างตรงที่จุดที่มอนที่อะไรวะ ห่างจากจุดที่เราจะทำจุดสังหารนะครับ ก็คือตรงนี้ เราก็ทำตรงนู้นนะครับ โอเค เราก็ทำขึ้นไปเท่าไหร่ดีอ่ะ คือความสูงของ Creeper Tower ไม่ได้เกี่ยวกับการเกิดนะฮะ ก็มันอยู่ที่ระยะห่างของ player กับจุดเกิดของมอนเท่านั้นนะครับสำหรับความสูงก็เอาเท่าไหร่ก็ได้นะฮะ บางคนก็จะเอา 25 บล็อกนะฮะ ที่มอนมันจะตกลงมาตายพอดี แต่ผมจะเอาสัก 8 ก็พอนะฮะ ไม่อยากทำสูงมาก เดี๋ยวเราจะตกมาตายแทนมอน กี่บล็อกแล้ววะเนี่ยน่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็นับจากตรงนี้ไปครับ 1 2 3 4 5 6 6 7 8 แล้วก็ 9 แล้วก็ปิดไว้นะครับโอเคอ่าฮะ ประมาณนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเค อ้าว ก็สำหรับคลิปพวกนี้นะครับ จะเป็นคลิปที่แบบชิลๆนะฮะ อาจจะไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับตัวเกมมากนะครับ ก็แบบจะพูดไปเรื่อยๆนะฮะ เป็นคลิปที่ชิลๆอีกคลิปหนึ่ง 2 3 4 5 6 7 8 9 เอา 8 9 ปรับเรียบร้อย โอ้ อ้าว วางผิด กระตุกนิดหน่อยนะครับ ก็อยู่ที่เครื่องผมด้วยแหละนะครับ แต่เพราะป้ายนั้นจริงๆนะฮะ ยอมรับเลย 3 4 5 6 7 8 9อ้าว โอเค เมื่อได้แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะฮะ แล้วก็ล้อมข้างอีก1อัน 1 ขึ้นมา1บล็อกนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ล้อมไปครับ โอเค แบบนี้นะครับ ทำไปแบบเรื่อยๆ สบายๆ คลิปแบบไม่เครียดนะครับ คลิปที่เครียดๆก็คือคลิปแบบลงเหมืองอะไรประมาณนี้ ต้องไปเจออันตรายมากมายนะครับ คลิปแบบนี้ก็อยู่กันแบบบนบ้านแบบทำใช้ชีวิตแบบคนปกตินะฮะ โอเค นี่คือจุดเกิดของอสรพิษ โอเค นี่นะฮะ ทำให้รอบๆไปเลย อ้าว โอ้ย โอ้ย วางผิด ไม่เป็นไร ค่อยมาแก้กันทีหลังก็ได้นะครับ โอเคครับ เมื่อได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวขอทำน้ำ Infinity ก่อนแล้วกัน น้ำมีถังเดียวอ่ะ ก็ต้องโดดลงไปเอาครับ กระโดดเอาน้ำแบบ hardcore เอานี่มา ต้องหาที่ขึ้นนะครับ ตรงนี้น่าจะโอเค นะฮะ แล้วก็ไปทำน้ำ infinity ก่อน ปรับเรียบร้อยครับ อ้าว วัด โอเคครับ เราก็น้ำไปวางตามจุดต่างๆ ดังนี้นะฮะ ก็วางแบบนี้ครับ วางคู่กันแบบนี้นะครับ น้ำก็จะไหลได้8ช่องพอดีเป๊ะเลย ก็เป็น คุณสมบัติของน้ำนะครับ ที่ไหลได้8 บล็อกนั่นเอง ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ Minecraft นะฮะ เป็นความรู้พื้นฐาน โอเค การเล่น Minecraft มีอะไรมากกว่าที่คุณคิดนะครับ มันต้องมีหลักการความรู้มากมาย นะฮะ ก็เหมือนกับ Mob Spawner ที่ผมได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับ ผมก็ได้ไปดูคลิปของพี่แท็คเคิลนะครับ พี่เขาก็ เป็นคนที่มีความรู้เรื่อง Minecraft มาก นะฮะ ก็เอาความรู้ ของพี่เขามาปรับใช้นะฮะ โอเค ทำปรับใช้ในแบบสไตล์ของเรานะครับ โอเคครับ ผมว่าไปนอนดีกว่า กระโดดลงน้ำแบบ hardcore โอ้พระอาทิตย์ตกน้ำ ไปนอนเจ้าหมูน้อย ออกไป โอ้ยกระตุก เอ้ย ตื่นขึ้นมา แกะตาล่างหน้าแปรงฟัน เธอก็ลอยตีตุด ก็ลอยเข้ามา โอเค แล้วตูจะขึ้นไปไงเนี่ย อ๋อ รู้แล้วครับ ไต่น้ำขึ้นไปนะครับ วิทยายุทธสุดยอด ไต่น้ำ อ๋อ อึ๊บ โอ้ โอเค ใส่น้ำขึ้นไป เก่งไหมล่ะ โอเคครับ ก็เมื่อได้แบบนี้นะฮะ เราก็ทำแบบนี้กันต่อนะครับ ก็อาจจะไม่อธิบายอะไรมากนะฮะ ก็ดูๆกันเอา เพราะมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย นะฮะ เป็นแบบง่ายๆ โอเค ก็สลับกันแบบนี้นะฮะ เป็นแบบอาร์ตแบบศิลปะนิดนึง นะฮะ เพื่อจะแบบว่าดูดีมีสไตล์ โอเค ผมก็เคยทำไว้แล้วนะฮะสำหรับคลิปการสอนสร้าง Creeper Tower หรือ Spawn Monster นั่นเองนะครับ แต่ผมทำใน Creative Mode ก็เลย อยากทำแบบที่เป็น Survival อีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดูกันได้นะครับใน channel ของผม ในคลิปชื่อว่า สอนทำ Spawn Monster นะฮะ โอเค ก็เพิ่งจะเปิด channel มาได้ประมาณสัก เดือนกว่าๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆ Subscribe ทุกๆไลค์นะฮะ อ้าว What the fuck What the เอ้ย โอเค ผมเปิดเทอมวันที่ 27 นะฮะ ก็ อาจจะไม่ได้แบบมาลงคลิปกันแบบทุกวันแบบนี้นะฮะ อาจจะเป็นอาทิตย์ละ 2 คลิปนะฮะ หรืออาทิตย์ละ คลิปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งหนีกันไปไหน อยู่กันแบบนี้ อยู่ต่อเลยได้ไหม อ่ะเมื่อได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันแบบมุมบนกันดีกว่า นะฮะ มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะฮะ มันก็ดูแบบ มีศิลปะ มันดูแบบดูดีนะฮะ สนใจก็เอาไปลองทำกันได้นะครับสำหรับวิธีการทำ creeper แบบสไตล์ผมนะครับ ทำไงกันต่อฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือ ล้อมครับ ล้อมแบบนี้นะฮะ ล้อมไปตามมุมครับ มุมต่างๆ อ้าว ล้อมขึ้นไป 3 บล็อกนะครับ โอเค ก็จะเป็น ช่วงที่พอดี อ้าว อ้าว กระตุก นะฮะ 3 บล็อกพอดี เอ้ย 2 บล็อก นะฮะ เป็นความสูงของ monster ทั่วไป นะครับ ขนาดนี้ก็เป็นขนาดที่เล็กที่สุดแล้วนะฮะ ก็คือขนาด 2x2 นะครับ รู ตรงนั้น 2x2 นะครับ พอดี เป็นขนาดที่ กำลังดีนะครับ ถ้าจะทำก็ทำขนาดประมาณนี้แหละ นะฮะ จะได้ไม่เปลืองงบมาก ก็ทำไปแบบ อ้าว หมดแล้ว หมดเหลือเยอะครับ อ้าว ผีละ What the fuck โอเค อืม อือหือ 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 อันน่า อันน่ะ อันน่ะ โอเค จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็เราก็มุงหลังคาแค่นั้นครับ จบ